เออ สุนันทินี คิดซะว่าแผ่นดินนี้ เป็นบ้านเป็นเมืองของเจ้าก็แล้วกัน รู้ไหม เรือนพักตำหนักน้ำคือที่พักของเจ้า สุนัน เจ้าขัดสนด้วยสิ่งใด จงบอกข้าและข้า
ขอเดชะพี่ค่ะ
พระโท สุรเดชยังไม่ไปอีกเหรอ
ยังไม่ไปพี่พระองค์ ขอเดชะ องค์หญิงคนนั้นนี่ สวย พระองค์ท่านชอบใช่ไหมพี่
ที่รู้ใจข้า ข้าจะทำยังไงดี จะให้นางรู้ว่า ข้าพเจ้ามีใจรักต่อนาง
เรื่องนี้ไม่ยากพี่พระองค์ พระองค์รอก็หม่อมฉันก่อนก็หม่อมฉันมีตัวช่วยพี่
ส่วนที่ ตั้งแต่ข้าเกิดมา ข้าไม่เคยพบนางใด
สุรเดช
งดงามเท่าเจ้ามาก่อน
วางแผนการ กีดกันด้วยความรัก โดยยืมมือองค์กษัตริย์รามมหาราชเป็น
พระองค์ท่านพี่ นี่พี่ครับพระองค์ เมื่อเหล้าเข้าปาก ความยากก็จะหายไป ทุกสิ่งทุกๆอย่าง ที่พระองค์ทำไม่ได้หรือว่าไม่กล้า มันก็จะง่ายก็ยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือพี่
นี่เจ้าหมายความว่า ให้เรานั้นดื่มน้ำจันเพื่อที่จะย้อมใจเพิ่มความกล้าไปบอกรักนางอย่างนั้นเลย
ใช่แล้วพี่พระองค์
ขอบใจในความหวังดีของเจ้ามาก แต่เรื่องเหล้าเรื่องยาข้าก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอา อยากจะมีเมียใจมันก็ต้องกล้า ขอบใจเจ้ามาก
องค์กษัตริย์รามมหาราชเสวยน้ำจันทร์ เพื่อรวบรวมความกล้าหมายที่จะบอกความ
สุเดช
พ่อชาญเชิญหลังโรงลิเกด้วยค่ะพ่อ
รัก
ทำไมมันขมแบบนี้
ชาญ
ครั้งแรกก็อย่างนี้นะพี่ พระองค์ลองอีกสักครั้งหนึ่ง
มันจะดีเหรอ
ใช่ไหมครับพระองค์ดีแน่นอนพี่
แน่ สุเดชข้าเริ่มมึนซะแล้ว
ถ้าเช่นนั้นแล้วพระองค์จะรอช้าทำไม รีบไปตำหนักน้ำที่พี่ องค์หญิงคนนี้นี่รอพระองค์อยู่ ข้ากระหม่อมชาติสุรเดชทูลลาพี่
ขอบใจเจ้ามาก ความเอ่ยความรัก มันเข้ามาหนัก ในใจนี้ พระดื่มเหล้า เมาสุรา พระไทยก็กล้า ทัน ที
บทบาทการแสดงของพระเอกกิติกรชัยโยครับหนึ่งในเจ็ดของพระเอกคู่บารมี
องค์ราม มหาราช ลงจากอา พระแท่น ที พระไทยก็ไว้วัน เฝ้าผูกพันถึงสุนัน ที สวยประเสริฐเลิศเลอ จะไปหาเธอ คืนนี้ ความรักร้อนรน ทนไม่ไหว พระจะรีบไป ทันที
ท่านผู้ชมครับ กิติกรชัยโยในบทบาทของรามมหาราชขอเสียงปรบมือต้อนรับ พระเอกรับเชิญในคืนวันนี้ โอ๊ตวิชัยวิไลวงศ์ รับบทบาทเปลี่ยนกับพระเอกกิติกรชัยโย ในบทบาทขององค์รามมหาราช
สุดนั้นที่
ตำหนักน้ำห้องดิน
ไม่หลับนอนใจมันร้อนมันไฟมาจี้ องค์รามมหาราชคิดแล้วคงขัด สุดตัดไมตรี ไม่รู้ว่าป่านนี้บางไทยจะทำอะไรอยู่ จะคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า ใจอาวรณ์ใจร้อนราว มองกลางหาวเห็นดาวเรือง ใจสะท้านเดินร้อ ดวงเดือนเข้าตอน ในกลอน แม่คี ไม่รู้ว่าป่านนี้นนทาจะทำอะไรอยู่ จะคิดถึงเราบ้างหรือเปล่านะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ๊ตวิชัยวิไลวงศ์ครับพบและสัมผัสในฉากนี้
สิบนิ้วกระผมก้มคำนับ สวัสดีครับน้องๆพี่พี่
ป่านนี้จะทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ถึงร่างจะแก่แต่ก็ยังเก่า ประกบดวงเก้า อีกสักปี ด้วยความรักมันปักตรึง ตอนดึกดึก ยิ่งดี เพราะความโหยหาจึงมาถึงห้อง หวังจะพบน้องสุนันที
ไม่รู้ป่านนี้นรธาจะทำอะไรอยู่ จะคิดถึงสุนันทีบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอามือไปกอดซอดกาย
มาแล้ว
ตบมือให้อีกสักที
ทำไมมือใหญ่วะเดี๋ยวก่อน ทำอะไรเนี่ยอายเขา องค์ราม
แม่คุณจ้าแม่คุณจ้า
เรา
พี่ปรารถนามาคนดี
ไม่ใช่โดนนะคะ อย่ามานะ
ที่เอาความรักนั้นมาฝาก
เราทำอะไรเนี่ย
โปรดรับรักพี่เถิดน้องนี้ ไปรับรางวัลต่อนะ
เชิญไปค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
รอได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่จากอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณพี่นายร้องไปก่อนร้องไปก่อน
จ้า รอได้จ้ารอได้
ขอกราบขอบพระคุณครับพี่น้องแฟนที่เคารพเดี๋ยวจะได้พบกับเพจน้องปอนรัชชานนท์ และเพจดวงใหม่ครับขอฝากเอาไว้
พระโปรดนะครับ
ฟ้าน้อย
มาซ่าจากอยุธยา
วัฒนา
ขอขอบคุณพี่สาวนะครับบ้านเนินนะครับ ขอบคุณพี่แดงด้วยนะครับ ครับ ขอขอบคุณน้องสาวด้วยนะครับ ขอบคุณป้ายาขอบคุณคุณยายเนียมด้วยนะครับ ตรงไหนก็ได้ป้า
วันนี้ โอ๊ตมิตรชัยวิไลวงศ์ครับหลานชายโอ๊ต
ขอ
ดาวร้ายต้นหกของเรา
ขอบคุณพี่สาวขอบคุณ
ร่วมแสดงรับเชิญครับช่วยน้องสาวดวงเก้า
ครับ ขอบคุณน้าบ่อยนะครับ ขอบคุณน้องแมวขอบคุณพี่หลาบนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ลงด้วยนะครับ
ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพระเอกวัยรุ่นดวงใหม่ของเรา
ไวได้นะอยู่กับดวงเก้าไวมันเท่ากัน ขอบคุณครับ ไปไหนแล้วอ่ะ เก้าเอ้ย เก้า
อยู่นี่อยู่นี่
รักแท้แม่จอมขวัญ จึงมาหาเธอนั้นณแห่งนี้ รักยอดชีวันแม่ขวัญชีวิต รับรองไม่ผิดขอบคุณน้องสาวด้วยครับ วิธี
พระองค์อย่าคิด ผิดระบบน้องขอ ให้หลบ ไปเดี๋ยวนี้
พี่ไม่ไป
ฉันขอร้องอย่าทำแบบนี้นะเบคะ ถ้ายังเดินเบียดผิดระบบ น้องขอ ตบ สักที
กล้าเอาแล้วอย่างนั้นเลย
ฉันสัก ตีไม่อยู่เลย
และคว้า ดวงเก้า เอา มากอด
รู้สึกอบอุ่นยังไงก็ไม่รู้
เป็นธรรมดาพี่เป็นผู้ชายอบอุ่น บอก
เปล่า
บอกบอกตัวหนาเดี๋ยวฆ่าเลย
หนูจะบอกว่าพี่ตัวใหญ่
ยืนไปก่อนเดี๋ยวพี่มา
จ้ะ
แม่ มารับไปทีเดี๋ยวเล่นไม่ถนัด นี่แม่ยกตัวจริงต้องคนนี้
พี่โอ๊ต
ตามเก็บได้ ตามเก็บได้ตั้งแต่เด็กยันแก่เลย
เร็ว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 จะล่วงแล้ว
แล้วคว้าดวงดาวเอามากอด ดูหรือไม่ยอดใจ มันร้อนหัวใจ เหมือนไฟเมื่อกี้ เมื่อมองน้องนี้ไม่น่า มากอดกระดิกเลอะผิดตัว กำลังเอาหัวเกยหาด จะมองทวี ดูวิปลาสเราคงสมปรารถนา เอามือไปรูป จูบสลับ เยาะเย้ยแฟนคลับพี่มา เพิ่มอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
เออ